ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายนะครับผม ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่น้ำกันนะครับ กับพ่อกันอีกคือเก่านะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันนะครับ กะ พ่อกับผมคือเก่าครับ หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับผม กะพ่อกันคลิปนี้กะ ยามแรงๆนะครับผมหลังเลิกงานนะครับ กะ ได้จักลักหนึ่งก็เอานะครับ มื้อนี้ก็พา เจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับผมออกมาเล่นปลายามแรงๆอีกนะครับ หลังจาก มื้อเช้านี้จัดแพ็คคู่แล้วนะครับผม บรรยากาศยามแรงๆนะครับ ไม้ก็เป็นไม้บ้าน ชำแหละนะครับผมชำแหละตะวันตกประมาณนี้แหละครับ ชำแหละตะวันตก ตำบลห้วยเหนืออำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กาเวลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กาเลือกไม้แล้วนะครับ นี่นะครับผมมันเป็นโฮมเนาะครับเนาะ ในขั้นแท้ครับมันก็สิมีแดดแน่นะครับ ก็อาศัยต้นพิงนี่แหละครับผม มีต้นพิงรอบๆขางนะครับนี่นะครับผม ถ้ามาก็ได้ปะทะกันเลยนะครับ กาฝากเป็นกำลังใจให้กันฝากติดตามรับชม และลุ้นไปน้ำกันได้นะครับผม ติดตามลุ้นและรับชมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม แต้มที่41นะครับ ที่เด็ดนะครับตัวนี้ มีสับอ่างนะครับผมมีคู่อ่างนำนะครับ เดี๋ยวสิพาไปดูตัวตนกันนะครับ กวนอูจูเนียร์นะครับผม งานเมืองแรกนะครับ ขึ้นมาตั้งพี่เหรอครับ นะครับ ถือหัวเข่านะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม แต้มที่41นะครับ นะครับผม นี่นะครับผม ครับ อารมณ์ดีนะครับตัวนี้ เห็นเห็ดทั้งต้นนะครับ มึงไล่นะครับผม มีอ่างน้ำนะครับผมมีสับอ่างน้ำนะครับ อ่างเนี่ยเห็นมีคำหนึ่งหรือสองคำเนี่ยแหละครับในต้น ใจเอาเรื่องนะครับ แต้มที่41นะครับผม ยามแรงๆหลังเลิกงานนะครับ มันๆครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ แต้มที่41นะครับผมของกวนอูจูเนียร์นะครับ กับหมานต่อเนื่องนะครับผม นี่นะครับกวนอูจูเนียร์นะครับผม กับ มือเศร้ากับแพ็คคู่นะครับได้2แต้มย่ำแรงมากกับจัดอีกแต้มหนึ่งนะครับผม กับ แต้มร่วมตอนนี้กับ41นะครับ ฮอดนะครับพี่น้อง ส่วนขึ้นกะคือเก้าครับผม ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบกันครับผม อาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้คือเก้านะครับ นะครับผม ชุดนี้25ลักนะครับแต่ว่าเหลือ23นะครับผมหมานคือเก่านะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม จบการโม้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม